ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับก็ตามคำขอนะครับ FC บอกให้ผมถ่ายเกี่ยวกับตู้ฟักนะครับวันนี้เราจะมาส่องเชื้อนะครับของไข่พวกไก่ต๊อกนะครับไก่ต๊อกแล้วก็ไข่ห่านนะครับมีไข่ห่านที่เรามาจากแม่ห่านนะครับ ประมาณ4ฟองนะครับเดี๋ยวเราจะส่องเชื้อกันนะครับมันเสียไปฟองนึงนะครับเสียไปฟองนึง แล้วก็ เดี๋ยวมีพวกไก่แจ้อะไรพวกนี้อยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเรามาแนะนำตู้ฟักกันก่อนนะครับ ตู้ฟักของผมเป็นตู้แบบใหญ่นะครับประมาณ528ฟองนะครับ ก็ฟักได้ประมาณ528ฟองนะครับแต่ว่าตอนนี้ ไข่มันมีน้อยนะครับไข่มันมีน้อย คือประมาณ 3-4 แผงนะครับประมาณนี้ไม่ถึงน่าจะไม่ถึง200กว่าฟองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลดตู้ฟักลงนะครับก็คือว่าใช้ตู้ที่มันเล็กลงนะครับ ก็เดี๋ยวต่อตู้ขึ้นมาอีกตู้หนึ่งนะครับตู้นี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับรอไข่มันเยอะๆนะครับเราค่อยฟักนะครับ ก็จะเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็น control นะครับ control นี่ครับมีไฟเปิดนี่ครับเปิดไฟ เปิดปิดได้นะครับแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยผมตั้งไว้ 37.4 นะครับ แล้วก็ความชื้น 70 นะครับนี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับถ้ามันขึ้น 37.6 นะครับ พัดลมก็จะดูดลมออกนะครับพัดลมดูดความร้อนออกเพราะมันร้อนเกินนะครับ จะเริ่มทำงานที่ 37.2 นะครับอยู่ที่ประมาณนี้ครับ ข้างล่างเป็นหัวพ่นหมอกนะครับ นี่ครับหัวพ่นหมอกอาจจะเคอะๆหน่อยนะครับ แต่ยังใช้งานได้นะครับนี่ครับหลอดไฟนะครับอันนี้อุณหภูมิเขากำลังอยู่ที่นะครับตู้ก็เลยไม่ต้องใช้ความร้อนนะครับ นี่ครับเป็นพัดลมดูดอันนี้เป็นพัดลมใหญ่หน้า8นิ้วนะครับดูดเข้าไปนะครับดูดลมร้อนเข้าไป แล้วก็จะมาออกอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ครับความร้อนก็จะมาเข้ามาฝั่งนี้นะครับนี่พอผมเปิดตู้นะครับอุณหภูมิเนี่ยครับลดลงทันทีนะครับเพราะว่า มัน ประตูมันกว้างนะครับเนี่ยครับ หลอดไฟก็จะทำงานนะครับความร้อนพัดลมดูดจากฝั่งนี้เอาความร้อนมาใส่ไข่ฝั่งนี้นะครับเนี่ยความชื้นก็จะลดนะครับ เห็นไหมครับอุณหภูมิลดลงไวมากนะครับ นี่มีลูกไก่ออกมานะครับเป็นลูกบราม่านะครับนี่ครับลูกไก่บราม่าออกมาแล้วอันนี้ไก่ดำมันเดินไม่ได้ ตัวนี้นะครับ เนี่ยบราม่ากำลังซนเลยครับเพิ่งออกมา เนี่ยเวลาเราเปิดนะครับตู้นี้เป็นตู้อัตโนมัตินะครับแล้ว ความ แบบ อุณหภูมิมันลดลงอย่างเงี้ยครับเครื่องก็จะร้องนะครับถ้าลดลงเยอะนะครับเนี่ยลดลงไวมากเพราะว่าข้างนอกมันอากาศเย็นนะครับพอผมเปิดประตูปุ๊บ ความเย็นก็จะเข้าไปในตู้นะครับทำให้อุณหภูมิเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะครับไวนะครับทางที่ดีนะครับก็คืออย่าไปเปิดมันบ่อยนะครับอันนี้ก็เป็นถาดกลับอัตโนมัตินะครับนี่ครับ นี่พอกดปุ๊บ แมนนวลก็ได้นะครับ อันนี้เปื้อนๆหน่อยนะครับไข่ อันนี้เก็บเข้าตู้ วันนี้นะครับเนี่ยวันที่5นะครับ วันที่5เก็บเข้าตู้เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะไวหน่อยนะครับเสียงมันจะแบบ ถ้าเปิดไว้นานอุณหภูมิลดลงเยอะมันก็จะร้องไวหน่อยนะครับถี่หน่อย เหมือนร้องเตือนนะครับเนี่ยก็มี3ถาดนะครับไข่ เดี๋ยวเราจะส่องเชื้อนะครับวันนี้ นี่เป็นไข่ห่านที่เราเก็บมานะครับเนี่ยเก็บมาจากแม่ห่านนะครับ เหลือ3ฟองครับ โอ้โหเลยละ เนี่ยครับหัวพ่นหมอกจะทำงานแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็จะดูดความชื้นจากฝั่งนี้ครับเข้ามาฝั่งนี้นะครับเนี่ยมีตัวเซ็นเซอร์นี่ครับ นี่ เนี่ยครับอันนี้คือหัวพ่นหมอกนะครับหัวพ่นหมอก เมื่ออุณหภูมิความชื้นลดลงต่ำกว่า65นะครับ หัวพ่นหมอกจะทำงานนะครับเนี่ยครับทำงาน เขาก็จะดูด ไอหมอกเนี่ยไอความชื้นเนี่ยเข้าไปแล้วก็พ่นมาฝั่งนี้ คือควบคุมโดยอัตโนมัติทั้งหมดนะครับอันนี้ผมไม่ได้ต่อประปาเข้ามานะครับเป็นลูกลอยนะครับ ไม่ได้ต่อเฉยๆเมื่อก่อนต่อนะครับแต่ว่าประปาบ้านผมมันขุ่นนะครับทำให้เกิดเนี่ยครับเป็นคราบอะไรพวกนี้ครับผมก็เลยไม่ได้ต่อนะครับ เป็นอัตโนมัติหมดตอนนี้ใช้เติมน้ำเอานะครับเติมน้ำก็วันละครั้งนะครับเติมวันละครั้ง ก่อนหน้านี้ต่อประปาน้ำมันขุ่นมากนะครับ เดี๋ยวครับ มาครับเดี๋ยวเรามาส่องเชื้อกันดีกว่าครับแนะนำตู้ฟักกันไปแล้วนะครับ นี่ครับอัตโนมัติทั้งระบบนะครับ ส่องเชื้อกันครับ เดี๋ยวเราจะมาส่องเชื้อไข่ห่านกันก่อนนี่ครับเดี๋ยวผมปิดไฟ นี้ปิดแล้วดีกว่า <laughs> นี่ครับ โอ้ทุลักทุเลน่าดูนะครับ โอ้ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมปิดแฟลชดีกว่า นี่ครับอันนี้น่าจะดีนะครับน่าจะโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวเราก็จะพรมน้ำนะครับพรมน้ำสักหน่อยนะครับ ความชื้นมันอาจจะไม่ถึงนะครับ นี่อันนี้ก็จะได้นะครับถ้ามันหม่นๆ เป็นแบบ น้ำไหลไปไหลมาอย่างเงี้ยคือเสียนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับนี่น่าจะไม่เกิน2 สัปดาห์น่าจะได้ลูกห่าน นี่ครับ อันนี้ยังโอเคครับ3ฟองนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูไข่ อันนี้ไหนวะไก่ต๊อกอ๋ออยู่นี่อยู่นี่นี่ไก่ต๊อกอยู่นี่ครับ ไก่ต๊อกโอ้โหไก่ต๊อกไม่มีเชื้อเลยครับอันนี้เข้าตู้วันไหนนะ18 เดือน 10ไก่ต๊อกไม่มีเชื้อเลยครับ เนี่ย ไม่มีเลย อันนี้ ไก่แจ้ไก่ปลาครับ จอจาน เสียครับเสียฟองนี้เสียอ๋อเราเคยส่องไปแล้วฟองเนี้ย มันมีฟองนึงที่ดีอ่ะ นี่ครับ ดีเปล่าวะ ฟองนี้ใช้ได้ครับฟองนี้ไก่แจ้เหมือนกัน คราวที่แล้วเหมือนจะออกตัวนึงนะครับไก่แจ้นะครับ โหดูไข่ไก่งวงไม่มีเชื้อเลยครับ เนี่ยครับไก่งวงไม่ได้เลย และอันนี้เป็นไก่อันนี้ครับ ไก่ต๊อกที่เราไปเก็บมานะครับ มาส่องลองส่องดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูที่อนุบาลไก่เล็กนะครับเหมือนว่าจะมีลูกไก่แจ้ออกมาแล้วนะครับ เหมือนว่าจะ มีลูกไก่แจ้ออกมานะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูอันนี้เพิ่งเข้าวันนี้นะครับแน่นอนว่ายังไม่มีเชื้อนะครับ นี่ครับออโต้ล็อกครับ อันนี้ของวันที่เท่าไหร่ อันนี้ของวันที่28นะครับ28เดือน10บราม่า โอ้บราม่ามีเชื้ออยู่ ไอ้สองฟองนี้ไม่มีเชื้อนะครับบราม่าบาเพลีมีเชื้อครับ เดี๋ยวเราพาไปชมเด็กๆที่คอกอนุบาลกันครับ มันเหมือนว่าจะมีไก่แจ้ ตัวหนึ่งนะครับหรือยังไงเนี่ยครับ ไก่ดำ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับตู้ฟักนะครับก็สอบถามได้นะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับนี่ครับอุณหภูมิลดไวมากนะครับ เพราะว่าเราเปิดตู้นานนะครับทางที่ดี ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็ดูจากข้างนอกนะครับดูจากประมาณนี้ครับ ก็เปิดอย่าไปเปิดบ่อยแล้วกันนะครับเพราะอุณหภูมิหน้านี้มันหน้าหนาวนะครับ คือเปิดปุ๊บอุณหภูมิลดลงไวมากนะครับเปลี่ยนอุณหภูมิไวมากเลยไข่มันจะเสียนะครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเรา เหมือนจะเห็นว่ามี ไก่แจ้นะครับไก่แจ้ออกมานะครับตู้ก็ โอเคนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับทำความสะอาดง่ายครับ เป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยครับผมพามาชมนะครับ เนี่ยครับมันมีเนี่ยเหมือน เนี่ยครับเหมือนลูกไก่แจ้ไก่ป่าไปครับ เนี่ยมันหลงเกิดมาก่อนเขานะครับตัวหนึ่งเพราะว่าเมื่อก่อนหน้านี้เหมือนผมจะเก็บไข่เข้าไปประมาณ2ฟองนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยถ้าใครเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องไก่นะครับก็คอมเมนต์บอกผมได้เดี๋ยวรอแต่ตัวมันก็เล็กกว่าเขานะครับนู่นแอบแล้ว <laughs> นี่แล้วพวกนี้โตหน่อยครับนี่ ก็มีออตโต้ล็อปนะครับมีบาเพลมัดล็อกนะครับมีอันนี้นะครับ รถไอแลนด์เลสนี่ผมให้พี่เขาเหมาไปแล้วนะครับ ก็เหลือบาพลีนะครับใครสนใจนะครับบาพลีเล็กฮอนก็เหลือไม่ เล็กฮอนมันมีตัวเดียวอะชุดเนี้ย ยังมีตัวเนี้ยเยอะนะครับ อาจจะมี EE นะครับอยู่ในเนี้ย <laughs> ผมมันปนกันไปแล้วนะครับ EE ก็ตัวสีขาวเนี่ยครับ ก่อนหน้านี้มี5นิ้วนะครับ EE นี่ครับ ไหนละไหนละไปไหนละมันอายมันอายโอ้กินเก่งนะครับอาหารหมดรางเลย นี่ครับ ให้อาหารเนี่ยวันละ2 ครั้ง3 ครั้งนะครับก็พยายามดูนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับพยายามหมั่นดูน้ำนะครับดูอาหารนะครับดู ฟางนะครับฟางถ้ามันมีมูลเยอะๆก็เปลี่ยนนะครับมันจะออกมาเป็นแผ่นเลยนะครับถ้าเราเปลี่ยนนะครับคือยกมาเนี่ยม้วนได้เลยนะครับเราก็เอาลูกไก่ออกก่อนแล้วก็ม้วนเลยม้วนมันจะม้วนเป็นแผ่นมันจะเป็นแผ่นเดียวกันเลยนะครับ ถ้าใช้ฟางเป็นวัสดุรองพื้นนะครับ นี่ครับ ครับวันนี้ก็พามาส่องไข่เชื้อนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดตนกยูงนะครับนกยูงไข่แล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะอัปเดตให้ดูนะครับผมดูเห็นผ่านๆมองผ่านนะเห็นเขาไข่นะได้ไข่ฟองหนึ่งครับนกยูง เริ่มไข่มาแล้ว นี่ก็สวยครับพวกนี้ออโตล็อปนะครับเนี่ยออโตล็อปสี blue เลยสวย ครับก็มีข้อสงสัยอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์นะครับ พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับนี่บรามา นี่ครับบรามา ครับเรื่องไก่ก็มีแบ่งนะครับบางสายพันธุ์นะครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม